สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดฟังคำพิพากษาคดีม็อบขัดขวางรับสมัครสสคดีดำอสองสามหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่พนักงานอัยการคดีพิเศษสี่เป็นโจทยื่นฟ้องนายชานนท์ขันทองกับพวกรวมสิบสามคนซึ่งเป็นมวลชนการชุมนุมกปปสเป็นจำเลยในฐานความผิดร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยอัยการโจทก์นำคดีมายื่นฟ้องต่อศาลเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าระบุฟ้องความผิดสรุปว่าเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลากลางวัน จำเลยกับพวกอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ตัวมาฟ้องร่วมกันมีและใช้อาวุธโดยข่มขู่ประทุษร้ายเจ้าหน้าที่โดยใช้รถยนต์ติดเครื่องขยายเสียงขว้างปายิงลูกแก้วหัวน็อตไม้หน้าสามก้อนซีเมนต์ตัวหนอนเข้าใส่เจ้าพนักงานถอยรถขนขยะชนประตูเพื่อเปิดทางและปิดล้อมประตูทางเข้าที่หนึ่งและสองของศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงก่อนบุกเข้าไปภายในอาคารกีฬาเวทสองปิดล้อมอาคารขัดขวางมิให้เจ้าหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งปฏิบัติหน้าที่รับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอันเป็นการกระทำผิดตามกฎหมายเหตุเกิดที่แขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครขอให้ลงโทษพวกจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบแปด แปดสิบสาม เก้าสิบ พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพศสองพันห้าร้อยห้าสิบและพวกจำเลยได้รับการประกันตัวศาลพิเคราะห์แล้วการกระทำของจำเลยทั้งสิบสามมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสิบห้า วรรคสอง สองร้อยสิบหก สามร้อยหกสิบห้า วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง ประกอบมาตรา สามร้อยหกสิบสอง สามร้อยหกสิบสี่ พรบว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สี่สิบสาม วรรคสอง เดิมประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม การกระทำของจำเลยทั้ง สิบสาม เป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์และเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ ให้จำคุกคนละสองปีเพิ่มโทษจำเลยที่สอง หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบสอง เป็นจำคุกจำเลยที่สองมีกำหนดสองปีแปดเดือนจำเลยที่หนึ่งถึงเก้าและ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ให้การในชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้หนึ่งในสี่ จำเลยที่สิบให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกจำเลยที่หนึ่งที่สามถึงเก้าและ สิบเอ็ดถึงสิบสาม คนละสิบแปดเดือนจำคุกจำเลยที่สองกำหนดยี่สิบสี่เดือนจำคุกจำเลยที่สิบกำหนดสิบหกเดือน พิเคราะห์พฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มก่อเหตุรุนแรงโดยใช้หนังสติ๊กยิงหัวน็อตลูกแก้วลูกเหล็กและขว้างปาก้อนอิฐก้อนซีเมนต์ตัวหนอนประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองเป็นต้นใส่เจ้าพนักงานตำรวจที่รักษาความสงบเรียบร้อยในที่เกิดเหตุจำเลยทั้งสิบสามก็ควรเลิกชุมนุมตามที่เจ้าพนักงานตำรวจแจ้งให้เลิกแต่จำเลยทั้งสิบสามกลับไม่เลิกชุมนุมแล้วยังบุกรุกเข้ามาในที่เกิดเหตุพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงที่ไม่สมควรรอการลงโทษให้แก่จำเลยทั้งสิบสามริบของกลางทั้งหมดตามบัญชีท้ายฟ้องบวกโทษจำคุกจำเลยที่สี่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ หนึ่งสามห้าสามศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนสามเดือนและในคดีอาญาหมายเลขแดงคงที่ หนึ่งสามห้าสามหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนสามเดือนของศาลแขวงธนบุรีเข้ากับคดีนี้เป็นจำคุกจำเลยที่สี่มีกำหนดยี่สิบสี่เดือนบวกโทษจำคุกจำเลยที่ห้าที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ สามร้อยสามสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนหนึ่งเดือนของศาลแขวงพระโขนงเข้ากับคดีนี้เป็นจำคุกจำเลยที่ห้ามีกำหนดสิบเก้าเดือนนับโทษจำคุกจำเลยที่สองในคดีนี้ต่อจากโทษจำคุกในคดีอาญาหมายเลขแดงของศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา